การทำปุ๋ยหมักในเข่งพลาสติกเนี่ยเราสามารถที่จะทำไปพร้อมกับการปลูกผักได้เลย ตัวนี้เองก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองทาง วิธีการทำนะครับ เราจะใส่ฟางแห้งเพื่อที่จะเอารองก้นเข่งเราก็จะใส่มูลสัตว์เข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่หน้าดินลงไป เตรียมในส่วนที่เป็นน้ำน้ำสิบลิตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าร้อยซีซีเราผสมส่วนที่เป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะนำมาลดปุ๋ยหมักที่อยู่ในเข่งเราได้เลย ในการปลูกต้นหอมนะครับ เราจำเป็นจะต้องตัดใบออก เพราะว่าส่วนที่เป็นใบของเขาเนี่ยจะมีความสูงทำให้ต้นล้ม แล้วก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้ยากขึ้น หลังจากที่เราปลูกผักเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการรดน้ำตามคลุมด้วยฟางอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะรักษาความชื้น เราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเราก็สามารถที่จะนำเอาปุ๋ยหมักไปใช้งานได้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของผักที่เราปลูกไปเป็นเวลาสองสัปดาห์ ปุ๋ยก็จะเริ่มมีการย่อยสลายพืชสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ผักก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดี ปุ๋ยหมักสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เร็วขึ้น และก็ยังถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ที่จะต้องการปลูกผักเอาไว้รับประทานเอง ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ทำได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลรักษาในเรื่องของการทำกองปุ๋ยหมัก เทคนิคการทำปุ๋ยหมักในเข่งพลาสติกพร้อมกับการปลูกผักเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำปุ๋ยหมักพร้อมกับการปลูกผักในเข่งพลาสติกนะครับสำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักนะครับเราสามารถที่จะทำได้หลายวิธี การทำปุ๋ยหมักในเข่งพลาสติกเนี่ยเราสามารถที่จะทำไปพร้อมกับการปลูกผักได้เลย ตัวนี้เองก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองทางก็คือหนึ่งเราสามารถที่จะทำปุ๋ยหมักได้โดยวิธีการหมักแบบธรรมชาติ แล้วก็ในระยะเวลาที่เรารอปุ๋ยหมักให้พร้อมที่จะใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกผักได้ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราจะมีเข่งพลาสติก ตัวเข่งพลาสติก เราจะใช้เข่งพลาสติกที่มีความกว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรความสูง ยี่สิบห้าเซนติเมตรสำหรับวิธีการเลือกเข่งนะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นรูด้านข้าง เราสามารถที่จะทำปุ๋ยหมัก แล้วก็อากาศสามารถที่จะระบายได้ดีทำให้จุลินทรีย์ตามธรรมชาติเนี่ยเขาไปย่อยสลายเพื่อที่จะให้เกิดเป็นปุ๋ยหมักได้ดีขึ้น ส่วนด้านล่างก็จะมีรูเพื่อที่จะระบายน้ำ ตัวนี้จะทำให้ปุ๋ยหมักเราไม่แฉะสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้น ต่อมาก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนี่จะเป็นมูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลควายแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ แล้วก็จะมีหน้าดินทั่วไปอีกหนึ่งส่วน เศษฟางแห้งฟางข้าว หรือจะเป็นเศษหญ้าแห้งก็ได้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะมีผักที่เราเตรียมมาปลูก แล้วก็จะมีน้ำลด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่ฟางแห้งนะครับ ฟางข้าวเพื่อที่จะเอารองก้นเข่งถ้าเกิดใครไม่มีฟางแห้งนะครับ สามารถที่จะใช้เป็นหญ้าแห้ง หรือจะเป็นพวกใบไม้ก็ได้ หลังจากที่เราใส่ฟางแห้งเข้าไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่มูลสัตว์เข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่หน้าดินลงไป หลังจากใส่หน้าดินแล้วนะครับ เราควรที่จะเกลี่ยให้เรียบร้อยให้มันเสมอกันนิดนึง ขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำตัวนี้เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายให้เร็วขึ้น ปริมาณที่เราจะใช้นะครับ น้ำสิบลิตร เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ห้าร้อยซีซี ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราสามารถที่จะใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นแทนก็ได้ เราผสมส่วนที่เป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะนำมาลดปุ๋ยหมักที่อยู่ในเข่งเราได้เลย หลังจากที่เราเติมน้ำที่ผสมจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราสามารถที่จะนำผักมาปลูกได้เลยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ผักที่เป็นต้นกล้าหรือจะเป็นเมล็ดก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้วันนี้เราจะใช้ตัวที่เป็นต้นหอมนะครับมาปลูกสำหรับวิธีการปลูกต้นหอมในส่วนของเราเราจะใช้วิธีการใช้ต้นเดิมสามารถที่จะนำมาขยายแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับซึ่งระยะห่างสำหรับการปลูกต้นหอมตัวนี้เราจะใช้ประมาณสิบเซนในการปลูกต้นหอมนะครับเราจำเป็นจะต้องตัดใบออกเพราะว่าส่วนที่เป็นใบของเขาเนี่ยจะมีความสูงแล้วก็ทำให้ต้นล้มแล้วก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้ยากขึ้น หลังจากที่เราปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการรดน้ำตามคลุมด้วยฟางอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะรักษาความชื้น สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราปลูกผักไปเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปเก็บในเรือนเพาะชำหรือแปลงปลูกได้เลยเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็สามารถที่จะนำเอาปุ๋ยหมักไปใช้งานได้ส่วนผักที่นำมาปลูกในเข่งพร้อมกับการทำปุ๋ยหมักเนี่ยเราจะต้องเก็บผลผลิตก่อนก่อนที่จะนำปุ๋ยหมักไปใช้งานตัวนี้ควรจะเป็นพืชผักที่มีอายุสั้นสำหรับการรดน้ำนะครับเราสามารถที่จะรดน้ำโดยปกติได้เหมือนกับการปลูกผักทั่วไปการปลูกผักแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอีกเพราะว่าผักที่เราปลูกไปเนี่ยจะได้อาหารบางส่วนจากที่เราทำปุ๋ยหมักภายในเข่งสำหรับปุ๋ยหมักที่เราทำนะครับถ้าเกิดพร้อมใช้งานแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปเก็บหรือจะนำไปใช้งานเลยก็ได้เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด ครับนี่ก็คือตัวอย่างของผักที่เราปลูกไปเป็นเวลาสองสัปดาห์ปุ๋ยก็จะเริ่มมีการย่อยสลายพืชสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ผักก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับชั้นของปุ๋ยนะครับก็จะเริ่มมีการร่วนซุยแล้วก็มีการย่อยสลายนะครับเราจะสังเกตเห็นพวกจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ตามริมขอบตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มสีขาว สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำปุ๋ยหมักพร้อมกับการปลูกผักในเข่งพลาสติกถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการปลูกผักแล้วก็การทำปุ๋ยหมักไปด้วยจะทำให้ผักมีการเจริญเติบโตที่ดีถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองทางสำหรับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับการทำปุ๋ยหมักในเข่งเนี่ยปุ๋ยหมักสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เร็วขึ้นเนื่องมาจากว่าในเข่งเนี่ยจะมีรูระบายอากาศค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะดึงเอาจุลินทรีย์แล้วก็อากาศเข้าไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายได้เร็วขึ้น นอกจากนั้นแล้วนะครับผักที่เราปลูกลงไปเนี่ยยังสามารถที่จะนำเอาอาหารที่ได้จากการย่อยสลายของปุ๋ยหมักไปใช้งานได้เลยและก็ยังถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยที่จะต้องการปลูกผักเอาไว้รับประทานเองตัวนี้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองทางเลยการทำปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลรักษาในเรื่องของการทำกองปุ๋ยหมักเทคนิคการทำปุ๋ยหมักในเข่งพลาสติกพร้อมกับการปลูกผักเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ